ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มา เจียมชมสวนอันตกิจแล้วนะครับ พอดี ว่างอยู่นะครับ ก่อนที่จะกลับไปทำงานปกตินะครับ ก็ หลังจาก พ้นคาดเม็ดนะครับ ก็มาเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำมา เพื่อรดน้ำต้นไม้นะครับรดน้ำต้นไม้ โดยใช้ระบบ สายน้ำพุงนะครับซึ่งก็ มีตั้งแบบซ่องลู่กับซ้ำลู่นะครับ ซ่องลู่นี่เป็นขนาดเซวุน ส่วน ซ้ำลู่นี่ก็เป็นขนาด หกหุนนะครับ ก็ดูดูแล้วแล้วก็แล่จาก การไหลของน้ำนะครับถ้าว่าเราว่าง เราว่างซ้ายให้มันตรง <coughs> ตรงจังหวะนี่ก็ น้ำก็มันก็จะขยายไปทางช่องข้างได้นะครับ โดยแต่เท่าเทียมกันนะครับนี่ตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับ บางจุดก็ไม่ถึงนะครับ บางจุดก็ไม่ถึง แต่ก็ อ่าถือว่า ถือว่ามันยังไม่ผือครับนี่จุดนี้จุดนี้ ไม่ไม่ถึงนะครับไม่ถึงปลายปลายนิดๆนะครับ แต่ถ้าเราปรับสักนิดนะครับ พลิก ไส้น้ำไส้ไส้ต่อน้ำพุงมาสักนิดนึง มันคงจะ คงจะถึงนะครับ นี่ก็มาดูมาตรวจตรวจ ตรวจแร่นะครับว่ามัน มันติดขัดอยู่บนปืนนะครับอาจจะขยับ เนี่ยขยับมาทางซ้ายนิดนึงครับ ขยับบางทางเพื่อให้มาถึงต้นมะนาว ต้นมะนาวต้นนี้นะครับ ส่วนตรงอื่นก็ไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ พอถึงนะครับ แต่มันก็ไม่แรงนะนี่ผมเดินซ้ำ ซ้ำเส้นนะครับเดินซ้ำเส้นนะครับเดินทีละซ้ำเส้นซ้ำเส้นซ้ำเส้น เราว่าปั๊มของเรานี่เป็นปั๊มแก่หนึ่งนิ้วเองนะครับ ปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วก็เลยไม่ไม่เดินมากนะครับไม่เดินมาก นะครับตอนนี้ อ่า อ่าซ้ำเส้นแรกก็ ก็เส้นแรกนะครับประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับก็มีเวลาไม่มากก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ยี่สิบนาทีต่อ อ่าต่อต่อชุดนะครับ ชุดละสามเส้นสามเส้นนี่ฝั่งนี้หยุดไปแล้วนะครับหยุดไปแล้วนี่มาดูว่า ปลายปลายนี่น้ำไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ ปลายแถวนี่น้ำไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่า น้ำไม่ถึงนะครับน้ำไม่ถึง ตรงนี้สองจุดนะครับสองลูกสองลูก น้ำไม่ถึง อ่าเดี๋ยวก็ต้องขยับ นั่นแหละนะครับปรับปรับกันไปเรื่อยๆนะครับปรับกันไปเรื่อยๆนะครับ บางที่สาเหตุน้ำไม่ถึงนี่ก็คือ เอ่อความเร่งอันดับแรกนะครับความเร่งของน้ำนะครับ บางทีถ้าว่าเราเพิ่ม เราเพิ่มอะไร เพิ่มปั๊มให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดแรงดันได้มากขึ้น มันก็จะดันมาถึงนะครับ <coughs> โดยเฉพาะปลายซ้ายนะครับ แต่ปลายซ้ายบางทีก็ก็ล่อนนะครับ เพราะมันเหมือนกับมันมาอดมันมาไหลอยู่ในปลายซ้ายเพียงนะครับ ส่วนท้องแถวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ท้องแถวนี้ไม่มีปัญหาระยะ ไกลกันพอสมควรคือนำ อ่าสายแต่ไม่มีปัญหาก็คือตรงนี้ใช้สามจุด สามลูนะครับใช้น้ำพุงแบบสามลูขนาดหกหุ่นนะครับ ขนาดหกหุ่นนะครับก็เลย น้ำมันออกมาซ้ำซ้ำทางก็คือตรงกลางแล้วก็สายขวานะครับ ส่วนสองลูบางที่ ออกมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง พลิกลงพื้นดินนะครับ พลิกลงพื้นดินตรงนั้นก็ค่อยปรับ ปรับลักษณะซ้ายอีกที่ก่อนนะครับการวางซ้ายนะครับตำแหน่งซ้ายให้มัน ให้มันออกทางซ่องซ่องฟังต่อๆกันนะครับอันนี้ตรงนี้ถือถือว่านั้นก็คือพอซ้ำเส้นเนี่ยซ้ำรูเนี่ย ซ้ำรูนี่มันจะโอเคดีกว่านะครับ ซ้ำรูนี่อย่างน้อยก็คือสายขวานี่มันออกอยู่แล้วตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นตัว ตัวตัวลิงตัวลิงตัวกำหนดนะครับ นี่ตรงนี้ซ้ำจุดเหล็กซ้ำซ้ายเหล็กนะครับ ซ้ำซ้ายเหล็กสองซ้ายสองซ้ายตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ กับนี่นี่มันซ้ำรูนะครับ น้ำพุงซ้ำรูนะครับ ก็มันถึงนะครับมันก็ถึง ระยะก็ความว่างนี่อยู่ที่ สี่เมตรนะครับก็ไม่ถึงสี่เมตรที่เราทำนะครับ อ่า โอเคนะครับถึงมาดูฟัง อีกฟังก็ฟัง ด้านตะวันตกนะครับ ก็วันก่อนได้ลง เมล็ดปอเทืองไว้นะครับ ว่านปอเทืองไว้นะครับก็ เพื่อบำรุงดินนะครับ สร้างสื่อปอเทืองมายี่สิบห้ากิโลกระสอบหนึ่ง ก็ กาส่งขาได้แล้วก็พันหนึ่งครับ อันนี้มะพร้าวติดโลกนะครับ มะพร้าวติดโลก มะพร้าวติดโลกนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับแต่ว่านว่านเมล็ดปอเทืองไว้ถ้าว่า ตอนมันถึงดินก็งอกดีนะครับส่วนนี้ออกดีนะครับ ตอนถึงดินเนี่ยงอกดีนะครับ ปอเทืองนะครับ เออไม่ใช่ตอนเมล็ดลงถึงดินนะครับ อ่าก็ตอนว่านบ้านล่างฝนตกนะครับ ว่านว่านล่างฝนตก นี่มะพร้าวกะทินะครับ โลกตรงนี้ไว้อยู่ที่สิบตันนะครับสิบตัน นี่ไส้ไส้นี่ไม่ต่อที่นะครับ ไส้นี่ไม่ต่อที่ ต <coughs> รงนี้ปลูกมะพร้าวไว้นะครับคว้าจุดตรงกลางนี่เป็น เอ่อมันสำปะหลังแล้วก็สายมือชุดก็เป็นหมากนะครับ หมากก็ การดูแลเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับตัดหญ้า ให้มันเตียนเตียนสักนิดนะครับให้มันเตียนเตียนสักนิด เอ่อ เดี๋ยวว่าแต่แต่งโคนสักนิดเดี๋ยวมาทอดหญ้าแต่งโคนนะครับ มันจะได้เติบโตไวๆนะครับ เนี่ยครับเมล็ดปอเทืองพวกนี้ไม่ไม่ ไม่ออกนะครับไม่ออก ไม่ออกนะครับ ตรงนี้ปลูกอ้อยอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำ <coughs> ก็ ไล่เดือนแล้วนะครับลำไม่ใหญ่นะครับ ก็ บำรุงดิน ดินเป็นดินทรายนะครับดินทราย อ่า สภาพนี่ครับปอเทือง ปอเทืองนี่ตัวนี้หกดีนะครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่มะพร้าวแกงมะพร้าวกะทินะครับ ตัวนี้ก็ว่านปอเทืองไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดหญ้าที่เดี๋ยวอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้ตัดลาวนะครับ คอยตัด อีกสองอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็คือถ้าตัดแล้ว ก็ดึงไส้ไส้ยางออกไอ้ไส้น้ำไส้น้ำพุงออก ไส้น้ำพุงออกนะครับ นี่มันยังไม่คุดตียังเหลือสองตอนนะครับ สองตอน เดี๋ยวก็จะแบ่ง น้ำมาลดด้านนี้อีกสามซ้ายนะครับ ฝั่งนี้เลือเลืออยู่สามสามซ้ายสามช่วงนะครับ เราว่าตรงกลางนี้เอาออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะตัดหญ้าพอตัดหญ้าถ้าไม่ออกนี่ นานมดนะครับ นี่แป๊บเดียวนี่ครับอาทิตย์ที่แล้วหญ้าไม่ ก็อาทิตย์ก่อนหญ้ามันจะหลอกที่นะครับ หญ้ามันจะหลอกนี่ก็ปล่อยให้มันคลุมดินแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อย <coughs> ค่อยดึงไส้ออกนะครับ ค่อยดึงไส้ไส้น้ำพุงออกนะครับ ดึงไส้น้ำพุงออกแล้วก็ตัดหญ้านะครับ นะฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นป่าก๊อกนะครับ ป่าก๊อกนี่ก็บ่งบอกว่าดิน ดินเปรี้ยวแน่นอนนะครับดินเปรี้ยวนะครับ นี่ ไส้น้ำพุงที่เศร้าเศร้าออกมา เส้น ไม่แน่ใจว่าเส้นตรงไหนนะครับ นะครับเศร้าเศร้าเศร้าออกมาเพื่อว่าอี อีนั่นแหละอีตัดอีตัดหญ้านะครับอ๋อตัดหญ้าตรงนี้มันก่อน ตัดหญ้าตรงนี้อันนี้เดินไหมนะ เส้นเดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนั้นรอยเส้นเดิมนะครับ อยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมผมวางไม้นะครับ วางไม้เผื่อให้มันฉิดเด่น ด้าน ข้อบอนะครับก็ตอนแรกว่าจะ ตักน้ำตักน้ำจากข้อบอดดเองนะครับแต่ก็ไม่ไหวนะครับ ก็ก็ใช้ระบบน้ำพุงก็ดีที่สุดเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่น โดยความแต่ว่าเราไม่มีเวลานะครับ มีเวลาบางลักก็คือวันวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับ เดี๋ยวก็ จะ นี่เก็บไส้น้ำพุงตรงนี้เราไม่เก็บที่นะครับ ตรงนี้หญ้าไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ตรงนู้นหญ้าหลอกนะครับ หญ้าหลอกก็หญ้าขึ้นได้ก็แต่ต้นไม้ขึ้นได้นะนี่ตอน มังคุดนะครับมังคุดอยู่สภาพนะครับ เหมือนเดิมเลยนะตั้งแต่วันซื้อมานะ ยอดก็ไม่แตกยอดต่อยอดไล่ดีนะครับมังคุด ตรงนี้มังคุดทุเรียน ทุเรียน น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะครับทุเรียนสองตอนมังคุด สามตอนนะมังคุดสามตอน มังคุดสามตอนตายไปสักตอนนึงเหลือสองตอนตอนนี้ ทุเรียนก็เหลือสองตอนนะครับ หลองกองก็เหลือตอนต้นมะนาว มาดูมะนาวนะครับ มะนาว ใบเหลืองจะงูแล้วนะครับ ใบเหลืองอ๋อเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้พ้นสักเท่าไหร่นะครับ สภาพแลดินนะครับ ต้นมะนาว อันนี้ก็อีกต้นนึงครับ มะนาวอีกต้นนึง นะ แต่ปลูกพังนู้นนี่มันนั่นแหละ เป็นดอกแล้วนะครับ เป็นดอกแล้วนั้นใช้น้ำผงอย่างหนึ่งเซน สองเซนสามเซน ประมาณเซเซนเลยนะครับเดี๋ยวต้อง เคลียร์ออกแล้วก็ตัดหญ้านะครับโดยเฉพาะโซน โซนตรงนู้นหญ้าขึ้นพอสมควรนะครับ แต่สำคัญคือตอนนี้ครับขึ้นนะครับขึ้นช่วย ต้นกระถินเทพานะครับต้นกระถินเทพา ขึ้นช่วยนี่ถ้าแว่นไว้เป็นส่วนป่ากระถินเทพาสักปีสองปี สักสิบปี ปลูกได้ใหม่นะได้กรณีหนึ่งถ้าว่า มิตรอ่าพี่ตาหญิงก็ปลูกส่วนป่าเป็นกระถินเทพานะครับแต่สำคัญนะครับคือบริเวณนี้ตั้งใจว่า จะสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านหลังเล็กๆสักหลังนะครับ สร้างบ้านหลังเล็กๆสักหลังนะ อ่าเป็นทางบ้านในสวนนะครับลักษณะบ้านเป็นในสวนนะครับก็ ถ้ามีงบประมาณมีเงิน เหลือนะครับก็คงจะ โชคดีนะ ได้มาสร้างนะเตรียม เพื่อว่า เกษียณนะครับจะได้มานอนเล่นหนังเล่น ชิวๆนะครับ หรือวันหยุดช่วงปิดเทอมนะครับ เข้ามาดูนะครับนี่คือ มาดูอีกที่นะครับมาดูสายน้ำพุงอีกที่นะครับ เปิดไปแล้วนะครับ ผมทำแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ มีวาล์วปิดเปิด ควบคุมมือนะครับถ้าว่ามี เวลามีประมาณก็จะ ควบคุมผ่านมือถือนะครับแอปมือถือก็เดี๋ยวจังหวะนั้นก็คอย คอยศึกษากันอีกต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ ทำตามที่มีงบนะครับเนี่ยครับ นี่ถ้าซ่องจุด ถ้าว่าพุงซ่องรูเนี่ยเซวุฒเนี่ย ถ้าว่าตั้งซ้าย balance นะครับมันจะลงสายขวา สายขวาพอดีเลยนะครับสายขวาพอดีเลยนะครับแต่ถ้าว่าเราตั้งไม่ balance เนี่ย เราตั้งไม่ balance เนี่ย ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่การต่อหัวก๊อกเนี่ย ตั้งการตั้งแต่การต่อตรงเนี้ยครับ ถ้าไม่ลงล็อกเนี่ยมันจะไม่เข้ากลางนะครับ มันจะไม่เข้ากลางมั่งสายมั่งขวามั่งนะครับบางทีไปทางซ้ายมากกว่านะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับป้านนะครับ เดี๋ยวก็จะ ไปเปิด อีกตอนนึงนะครับไปเปิดอีกตอนนึง นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็จะไปเปิด ตอนเปิดนะครับก็จะเปิด น้ำมาทางฝั่งนี้นะครับ น้ำมาทางฝั่งนี้เปิดวาล์ว เพื่อให้น้ำไหลมาฝั่งนี้นะครับ แต่เม้นแต่ละนะโอเคนะครับ การเปิดถ้าหลักการคือการเปิดจะทวนเข็มนาฬิกานะครับ เปิดนี่จะทวนเข็มนาฬิกาพอปิดนี่จะตามเข็มนาฬิกานะครับ ปิดนี่ตามเข็มนาฬิกา นี่ใช้ หม้อไฟมิเตอร์เกษตรนะครับก็มีตัวควบคุมตัว control อยู่นะครับถ้ามีโอกาส อาจจะว่าสร้างลูกน้ำมาจากหน่วยนึงแล้วก็ใช้ระบบ control อัตโนมัตินะครับ พอใช้ระบบ control อัตโนมัติเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการ มาเปิดปิดนะครับอาจจะสร้างทางแอปมือถืออะไรต่างๆที่เขาทำๆกันนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เรายังไม่ถึงขั้นนั้น เดี๋ยวมาเปิดฝั่งนี้นะครับ เปิดเส้นนี้อีกเส้นนึง วันนี้ไม่ได้เปิดที่นะครับ นี่เปิดไป เปิดไป ตรงนี้ก็ถือว่าสองจุด ถ้าต่อตั้งตั้ง balance นี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็มาปิดตรงนี้นะครับ ปิดฝั่งตะวัน ตกนะครับฝั่งตะวันตก ว่าวตัวนี้จะควบคุมฝั่งตะวันตกนะครับ ก็ เพื่อว่าฝนตกนะครับเพราะว่าช่วงวันนี้ก็ว่าทางบ้านเราเนี่ย ฝนจะตกหลายๆนะครับ อากาศก็มืดมืดมัวมัวอยู่นะครับ นี่ก็จะปิดนะครับเวลาปิด เวลาปิดก็คือ ให้ตามเข็มนาฬิกานะครับว่าเวลาปิด ให้ตามเข็มนาฬิกา เวลาเปิดนี่ตามเข็มนาฬิกาครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกา เวลาปิด ตามเข็มนาฬิกานะครับส่วนเปิดก็ทวนเข็มนาฬิกา บางทีเราไม่ได้แล้วเอ้ยเปิดปิดแต่ไหนบางทีปลำปลำปิดแต่ว่ามันไม่ปล่อยเพราะเราไป ไปอะไร ไปไม่ลงจังหวะมัน เพื่อเพื่อว่าวฮักเสือลาวนะครับ ก็เลยว่าอาจจะลักการง่ายคือเวลาเปิด ทวนเข็มนาฬิกาเวลาปิดตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็หยุดตีไปแค่นี้ก่อนนะครับก็อ๋อติดแต่ผ่านมาเพิ่มเติมนี่นะครับก็ได้ฟัน ก่อไผ่ตรงนี้นะครับฟัน ลำไผ่นะครับ ลำไผ่ตรงนี้นะครับเผื่อมา เอากิ่งไผ่มาใส่ลงในบ่อปลานะครับ ทางช่องบ่อนะครับกิ่งไผ่ใส่ลงในบ่อปลาทางช่องบ่อนะครับเพื่อให้ปลาได้ผักอาศัยนะครับได้ผักอาศัยได้ลบ ลบพวกนกพวกไรนะครับพวก อ่าตัวนี้เป็นปลาตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับแต่แต่สำคัญก็คือ ป้องกันการเอ่อมาต่อดงต่อเด้นะครับเพื่อว่าพอปลามันใหญ่ๆก็เรียกว่าโม่มาต่อเด้นะครับแต่ถ้าโม่ตกมาเลยครับ ธรรมดาครับมีมั่งนะครับ หลายคนบอกว่าเออแล้วถ้าเลี้ยงปลาแล้วเพื่อนไม่เอาหมดนะ เราก็มาเราก็เลี้ยงตามภาษานะครับหลอด เราก็ได้กินนะครับ ความเพลิดเพลินตรงนี้คือถึงเวลาก็ เอาอาหารมาไว้ให้ปลามั่งนะครับถ้าว่ามันใหญ่โตขึ้นมา หน้าแหลงหน้าไรเราก็สูบ ปลานะครับกินปลากันตามภาษานะครับ ถ้าไปทำได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับผม